สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะพามาดูหมอก สงสัยจะปลายฝนต้นหนาวแล้วแหละเนาะ เพราะว่ามันมีฝนตกมาผสมด้วย นี่แหละบรรยากาศบ้านเรายามเช้า ถ้ามีฝนตกมาหน่อยๆไม่น้อย น่าจะไม่น้อยหรอก เสียงเขียดร้องนี่หนักเติบ เพราะว่ามันสายแล้วเนาะ เกือบเจ็ดโมงแล้วมั้งนี่ เบิ่ง เสียงเขียดร้อง เดี๋ยวเราจะเดินเลาะลงไปนู่นท้องนาดูสิจะเดินได้ไหม เพราะว่าวันนี้หมอกหนามาก หมอกลงจนมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เออ อันนี้ต้องไปยืนใกล้ๆเนาะจึงจะมองเห็น พูดนะทุกคน เดี๋ยวอีกสักหน่อยเขาก็จะสลายเพราะว่าตะวันขึ้นเนาะ ป๊าดหมอกหนาแท้สิเข้าหน้าหนาวว่าอากาศเย็นๆเลยนี่ ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินลงไปท้องนานู่นไปดู ไปดูกลางนาว่าเดินได้ไหมแต่ฟังเสียงเขียดด้วย บรรยากาศดีดีวันนี้ทุกคนตื่นเช้ามาได้ยินเสียงเขียดร้อง จนสายปานนี้ก็ยังไม่เลิกร้อง เอา ร้องแข่งกับคนพูด อยากเห็นตัวได้เนาะ คือจิตัวสัมโปมือแล้วมั้ง ไปเราเราจะลงไปท้องนากันแล้ว ลง ก่อนจะไปท้องนาก็แวะเบิ่งดอกไม้ก่อน ป๊าดออกดอกอีกแล้วแม่อันนี้ก็ได้ นี่ สีสดใสเลยโดนฝนด้วย อ่ะ อันนี้ดอกไม้เลยนะ ก็มีบักฮุ่ง <laughs> แวะดูบักฮุ่งพร้อม พร้อมไปแตงไทย แตงไทยเราเริ่มจะลูกใหญ่เริ่มจะแก่พอได้กินแล้วมั้ง อันนั้นออกออกใหม่เนาะ เดี๋ยวยังไม่ได้มาพ่นยาอีกท่อนหนึ่ง ตามข้อดอกของเขานั่นแหละ อันนั้นก็จะพอได้กินแล้วมั้ง แต่ทำไมลูกน้อยแท้ฮะ แตงไทยพันธุ์นี่ ลูกเขาไม่ใหญ่เนาะ อันนี้ว่าแม่นโดนแดดเผาซะบ่เหลืองๆ <laughs> ไปเราไปกลางท้องนาพุ่นละ ที่เดินไปผ่าไปได้ไหมเกือบบุบ่ได้ทุกคนเลย แดดก็กำลังเริ่มออกหมอกก็กำลังเริ่มหาย มองออกมาเมื่อกี้หลังบ้านโอ้โหตรงนี้ขาวโพลนเลย พอมาถึงอ้าวหายไปไหนหมด <laughs> มองหายไปไหนหมดแล้วโอ้ย คนสุดยอดเลยบรรยากาศวันนี้ปลายฝนต้นหนาวจริงๆได้นี่เนาะฝนตกมาเมื่อคืนนี่ ตื่นเช้ามาหมอกเต็ม จางหายแล้วทุกคนเราจะพามาดูหมอกสักหน่อยเถอะเราไม่ต้องไปไกลเนาะทะเลหมอกบ้านเราก็มีนู่นมองไปไกลๆก็จะเห็นอยู่ อ่าอันอยู่ใกล้ๆนี่ หมอกหายได้แต่เวลาเราขับรถออกไปอะมองไม่ค่อยเห็นทางด้วยนะทุกคนเพราะว่าหมอกเขาหนา ถ้าไปใกล้ๆแบบเนี้ยไปได้อยู่ มองไปไกลๆเห็นเป็นหมอกมันโอ้หนาอยู่ โอ้ยมื้อนี้อากาศดีที่สุดเลยหนาวด้วย <laughs> ออกหนาวหนาว ปลายฝนต้นหนาวเอง มาแล้ว มามาจบถึงตอนที่เราจะปลูกผักแล้วเนาะ ใกล้หนาวแล้วหนาวแล้วเดี๋ยวลองไปหา เบี้ยผักมาเพาะไว้อะ โอ้ เขาคืองามแท้ วันนี้จะได้มาพ่นยาอีกไหมตา วันนี้จะได้มาพ่นยาอีกไหม
บ่ได้พ่นดอกไป
ไม่ได้พ่น
พ่นนาพุ่นยังบ่แล้วเลย
อ๋อพ่นหน้านู่นยังไม่ทันแล้ว หน้านี่ก็น่าจะ ถ้าจะได้พ่นก็น่าจะได้อีกรอบหนึ่งเลยเพราะว่าเขาหน้านี้ยัง
ยัง
กำลังท้อง
กำทางท้องยังบ่ออกเลย
อืมกำลังท้องยังไม่ออกแต่หน้านู่นน่ะออกหมดแล้ว ผุหมดแล้วอีกหน้าหนึ่งอะเนาะปีนี้เราทำนาเพิ่มเนาะ
ไป
เพิ่มจากหลังบ้านไป เข้าเขาอีกเพิ่มหนึ่ง ว้ายหนาว วันนี้คือเย็นเย็น โอ้บรรยากาศดีแท้เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้น เราดูแต่เขาคนอื่นเขาเรามาดูเขาเรามั่ง เขาเราดูเขาเราดูเขาเขานะต้นแค่เอวดูเขาเรา แต่เขาเราก็ยังงามยังเสมออยู่นะเอ้าแดดออกแล้วอู้ทำไมออกแล้วแท้ ว่าที่ออกเนาะ แป๊บๆแดดออกแล้วทุกคน จริงๆเราขึ้นตั้งนานแล้วล่ะตะวันนั่นแต่ว่า หมอกหนาเนาะก็เลยมองไม่เห็นแสงแสงขึ้นอันนี้แสงเริ่มขึ้นมาแล้ว แดดแรงเด้อวันนี้ถ้าว่าหมอกเป็นแบบนี้นะ แดดจะค่อนข้างแรง
หมอกหายหมดเลย
หมอกหายหมดเลยแดดออกเลยอ้าวจะว่าหายยังไงแดดออกแล้วเนาะเออ เบิ่งเบิ่ง โอ้ ยังเห็นเป็นหมอกอยู่เด้ เนอะ โอ้ยเดินมาไม่ทันตอนแบบมืด มืดแบบเดินมองไม่เห็นทางเลยอะถ้าได้
พู้น พู้น หมอกอยู่นานั้นพู้น
อืมถ้าลองถ้าลองมาน่ะโอ้โหอู้คุณน่ะหมอกอยู่นานู่นน่ะ นา
อืม
ข้ามไปอีกถนนฝั่งหนึ่งเนาะก็จะเป็นนาที่ที่ปยาไปเช่าอยู่นู่นน่ะไกลๆริบๆนู่น มองไปทิวเลยเพราะว่าตอนนี้แดดออกแล้วถ้าเราเดินไปถึงเขาเขาก็จางเออ อันนี้เราอยู่ก็มีหมอกอะไรคนอื่นมองก็ว่าโอ้โหหมอกตรงนั้นหนาตึ๊บแต่จริงๆแล้ว มันก็คือกันนี่แหละพอเราไปใกล้ๆก็หายหมดละ แต่บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยแดดก็แจ่มด้วย สักครู่แดดก็จะร้อน <laughs> เดินดูข้าวเราวันนี้เดินดูข้าวเรามา เฮ้ย ตามันมีแมงไอ้นี่ด้วยบ่ แมงกะมุมนี่แม่
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เห็นบ่
เห็นแล้วเนาะ คนอ่ะมันชักใยอยู่นั่น
ไหน เธออยู่ไหน
นั่นแหละ เห็นอยู่ เรามองตาเปล่ามองไม่เห็นหรอกแต่เข้าไปในนั้นเห็นอยู่ คนน่ะโอ้เยอะแล้วนี่ แมงอันนี้คือหลายแท้แมงมุม ต้องออกมาตอนที่แดดยังไม่ออกเนาะก็จะเห็นชัดเลยแหละอันนี้แดดออกแล้วเขาเริ่มจะลบแล้วเด้อ ลบเขา บ้านช่องเขาละ <laughs> เออ สดชื่นมากเลยโอ้ย เดินอีกสักพักหนึ่งก็จะได้ไป หาคนหน่อยแล้วอู้อันนี้ก็จะว่านั่นเด้อท้อง ท้องบักใหญ่แล้วเด้อนี่ตา ท้องใกล้คลอดอู้มีตะกะตองด้วย มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ ตะกะตอนตะกะตง
ไหน
นี่ อ้าวลบ <laughs> ตะกะแตนลบกล้อง
อย่ามาถ่ายฉัน อย่ามาถ่ายฉัน
<laughs> ลบกล้องเฉยเลยเออไม่บินได้แต่ว่าสู่ลบเอาสงสัยเพิ่นไปบ่ไหวหมอกลงจัดเนาะวันนี้ เป็นวันแรกที่หมอกลงจัดมากสงสัย ปะทะก็ฝนลงด้วยแหละ ฝนก็ ค่อนข้างจะแรงอยู่นะ อันนี้มันเขาอันนั้นหรือเขาหนกนะตา เนี่ย เขานกเขากินบ่เขาเขาเราบ่
เขาดี อืม
โอ้ ผักแท้ๆผักอะไรรู้ไหม ให้นี่ก็ให้นู่น <laughs> ดูความสูงโหลดกันมากเลยปกติ
โหลดดินมันคนละชั้น
ปกติมันสิเสมอพรึบเลยเนี่ยตรงนู้นก็จะสูงสมบูรณ์ ปีแล้วนี่สมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์เพราะว่าบิ่งนี่ก็บิ่งนู่นมัน มองไปอย่างเงี้ยมันเท่ากันเลยเนาะ ถึงดินจะคนละ ระดับมันก็ยังเท่ากันแต่ปีเนี้ยที่มันหายไปเป็นเดือนนั่นแหละมันก็เลยต่ำๆสูงๆ แต่ก็ถือว่ายังงามอยู่โอ้ย เดินเดินดูตอนเช้าน่ะมันจะ สวยมากเลยทุกคน ใบเขากำลังตั้งอะนะ โอ้ยเดินดูอ้อมนาแล้วแค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวจะไปหานักเรียน พานักเรียนไปส่งโรงเรียนก่อน เหลืออีกคนหนึ่งยังไม่ได้ปิดโรงเรียนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะจะเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย จะเดือดตบตะลุก